สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ Lambretta คันนี้เป็นคันที่ สอง ที่เข้ามารับการติดตั้งไฟสปอร์ตไลท์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวลูกค้าเขาจะมีตะแกรงหน้าแบบนี้มาให้พร้อมแล้วตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งนี้เลย พร้อมกับยึดกับตะแกรงแบบนี้เลย มีขาจับนะหนึ่งคู่
ชุดสีแทบไม่ได้ถอดเลยเนี่ย
ใช่เนื่องจาก
ถอดแค่ดิวบล็อกเดียว
เนื่องจากรูปลักษณ์ลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยจะต้องมีสายแล่มมานิดนึง นิดนึงจริงๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปทางทิศทางไหนและต้องเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Lambretta นะ แต่ว่าส่วนส่วนอื่นเนี่ยไฟไม่เห็นสายไฟเลยนะ พี่ขวัญแทบจะเก็บเก็บหมดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถอดชุดสีด้วยนะนะ
ไม่เห็นได้ไง
เข้าทางนี้เลยอะแต่ว่า Lambretta เนี่ยจะมีสองลำแสงเท่านั้น
อืมใช่
เพราะว่าไฟสูงไม่สามารถที่จะหาได้นะ อ่านี่ค่ะ สวิตช์พี่ขวัญไว้ด้านนี้เลยค่ะ จะมีสีขาวนะ อ่าแล้วก็ตรงกลางปิดนะ อีกลำแสงหนึ่งจะเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะคะ ให้คุณพี่เขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหลืองอย่างเดียวเนี่ยมันก็คือ
ต้องมีสาม step
ใช่มันต้องมี
ต้องมีพักไฟสูง
มีสาม step แต่ว่านี่พักไฟสูงไม่มีจริง ๆ นะสำหรับ Lambretta ลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะ สามารถติดตั้งได้ทางร้านเราติดตั้งได้ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อที่มีแบตเตอรี่เหรอพี่ขวัญ
ใช่
<laughs> นี่นะคะ ทางร้านเรารับติดตั้งจริง ๆ ค่ะ ทุกรุ่นเลย เอาล่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นไหนซีซีอะไรนะคะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวมีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ